ซึ่งสำหรับปีนี้ เดี๋ยวก็ต้องดูทางพื้นที่กับ ทางอำเภอมาประสานงานกันอีกทีว่าในปีนี้เราจะส่งชนและภาคสื่อมวลชนนะครับ ในการขับเคลื่อน กันอยู่แล้ว เพียงแต่เรามาจับให้ถูกกล่องว่ากล่องนั้นอยู่ในส่วนไหนนะครับสำหรับมิติด้านความ มั่นคงนะครับ มันก็จะประกอบด้วยส่วนมิติสุดท้ายคือมิติด้านความยั่งยืนนะครับคือรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาที่ตำบลหล่อยูงนะครับ ครั้งที่2ตำบลคลองเคียนและครั้งนี้ครั้งที่3ตำบลท่าอยู่นะครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่าอยู่นะครับ เจ้าของสถานที่ท่านกำนันนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านท่าน ผู้อำนวยการ มีรู้สึกว่ามีสื่อมวลชนด้วย ท่านอโนไทยงานดีนะ ลงนาม MOU ร่วมกับเราด้วยนะครับ แล้วก็ สร้างตำบลนะครับ ท่าอยู่ให้เป็นตำบลเข้มแข็งนะครับอย่างแท้จริงนะครับ โดยอาศัย องค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับที่ได้
กั่วทุ่ง เรียนนายพิชยพัฒน์เรืองชาตรีนายอำเภอตะกั่วทุ่งที่เคารพ หัวหน้าส่วนราชการ568 โดยใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานการพัฒนา ภายใต้กลไกศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบล และกลไก7ภาคีเครือข่ายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีแผนขับเคลื่อนที่ชัดเจนเพื่อพัฒนาสู่ความเข้มแข็ง ในวันนี้อำเภอตะกั่วทุ่งได้คัดเลือกตำบลท่าอยู่เพื่อเป็นตำบลมั่งคั่งและมิติด้านความยั่งยืน โดยในวันนี้อำเภอตะกั่วทุ่งได้กำหนดดำเนินการจัดทำบันดาลผู้แทน7ภาคีเครือข่ายการพัฒนา และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบล
รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่รับผิดชอบในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน โดยขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาจึงขอประกาศเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนตำบลท่าอยู่ เพื่อพัฒนาให้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีขีดความสามารถในการบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชน ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เป็นตำบลที่มีความเข้มแข็งใน3มิติคือ มิติที่1ด้านความมั่นคง ตำบลมีความสามารถในการบริหารจัดการตำบลความเหลื่อมล้ำทางสังคม ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนชุมชนที่มีธรรมาภิบาล และมีกลุ่มหรือเครือข่ายด้านเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง มิติที่3 พัฒน์เรืองชาตรีนายอำเภอตะกั่วทุ่ง
ค่ะลำดับถัดไปจะเป็นพิธีการลงนาม
เอาไหม ไม่ไปด้วย
เซ็นเสร็จส่งต่อได้เลย มาอีก เสร็จแล้วทุกท่านอยู่ประจำจุดนะคะเนื่องด้วยเดือนธันวาคมวันที่ 5 เป็นวันดินโลกนะคะหนูขอประชาสัมพันธ์